เดี๋ยว จะเข้าทุ่งนา ไปถ่ายช็อตกระโดดนะครับ <laughs> อุ้ยไม่มองทาง ตรงนี้เปียก เดี๋ยว จะลุยเข้าไป อยากได้ช็อตกระโดดตรงนี้พอได้น่าจะพอได้ เนี่ยไหนเป้ลงไปดิ
เอากระเป๋าออก
มองว่าได้มองว่าได้ตรงเนี้ย มันเป็นพื้นที่ราบไง ได้ส่งไปดิ
ไหนลองกดดิ
บาสไปดิ ต้องดูว่า
กด ตั้งกี่วิอะ
ไหนลองกระโดดดิ
ตั้งกี่วิ
ไม่จะลองดูภาพว่ากระโดดแล้วมัน
หนึ่งสอง
พ้นหัวเปล่า
ได้ไหม
ไม่ยังไม่ได้ถ่าย แค่ทดสอบว่ากระโดดแล้วมันจะเลยกล้องเปล่า เออพอได้พอได้